สวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้อง มาลุยใส่เบ็ดราวพี่น้องครับ ตอนนี้พ้นผ่านระยะปลาวางไข่แล้ว วันนี้วันที่ 3 กันยายน พ้นผ่านเวลา ปลาวางไข่แล้ว <laughs> โอ้ยอดทนมาตั้งโดนตั้งนานพี่น้องเอ้ยเมื่อย คนมักหาบ่ได้หาเนี่ย เอาครับมาลุยกันครับไป เงียเฮามื้อนี้ได้เงียหยังพี่น้อง นี่ครับ ปลาครับลูกปลาขาว ปลาขาวควายล่ามพี่น้องครับ สะดีสดิ้ง ปิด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  ตัวใหญ่ก็กินได้ตัวน้อยก็กินได้ ไปเลยครับ ถึง4 กันยาอยู่แต่กัน้ำยังไหลครับ น้ำยังแรงอยู่เหมือนเดิม โอ้ย เป็นการหาปลากดนะครับ ปลาเล็กกินปลาใหญ่พี่น้อง โอ้ปลาใหญ่กินปลาเล็กไม่ใช่ปลาเล็กกินปลาใหญ่ แต่งจักน้อยพี่น้องเอ้ย เพื่อความหมานครับ น้ำมันไหลสิทุลักทุเลเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นธรรมชาติครับ ของแม่น้ำป่าสัก เรื่องปกติ มัดไว้กัน โอ้ยพุ่นเห็นปะ น้องเบิ้ง ถือปลากด <laughs> สายเบ็ดหยอเบิด เป็นไงพี่น้องสิเห็นน้ำเนาะ เอาจะสิเห็นบ่นอบัดนี้ นี่ครับ เวลาปลากดกินน้ำสายมันสิหยองใช่ ขี้ออกก่อน เสียบไปเลยครับปลาหยังก็เสียบไปโลด ว่าแต่เป็นปลาหน่อย ปลาขาวหน่อยได้การเบิดซุอัน เสียบไปเลย มีหยังก็เสียบไปเลยครับพี่น้อง อย่าไปซีเรียส ว่าต้องเป็นปลาหมอเท่านั้น มีอะไรเสียบไปเลย กินหัวปลาขับของ กินหัวปลาขับของนะพี่น้อง มันบ่ธรรมดาเด้อปลากดอ่ะ ล่ำหัวปลาขับของ เอาครับเดี๋ยวตัดตรงนี้ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง เฮามาถ่ายยามกันดีกว่าครับ จังสิม่วน มาเบิ่งผมใส่เบ็ดมันสิบ่ม่วน <laughs> ไปครับตัดไปเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ตัดฉากมา ยามค่ำคืนพี่น้องครับ พามายามเบ็ด เบ็ดราวเฮาใส่ไว้ประมาณ เกือบ30หลังพี่น้อง แต่เฮาไปลุ้นกันว่าสิมีผลงานบ่มื้อนี้ ไปครับ ไปลุยกันเลยครับ ครับพี่น้อง ตัวแรกแหกมันมาแล้วครับ ใหญ่หน่อยเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับแต้มแรก ปลากดเหลืองพี่น้อง โอเคครับโอเค เดี๋ยวปลดปลาก่อน โอ้ อ้วนจังเลย พี่น้องครับผมขออนุญาต ถ่ายเฉพาะ ช็อตใดที่มันได้ปลานะครับ เพื่ออรรถรสนะครับ บ่ได้โชว์ความหมานนะ เพื่ออรรถรส ในการรับชมนะครับ สำหรับ ตัวที่สองแต้มที่สองเข้ามาแล้วพี่น้อง ยึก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 ใหญ่ปานใดเนาะ มาลุ้นกันครับว่าสิใหญ่ปานใด เขาต้องมีอันนี้ได้พี่น้อง เขาต้องมีกระชอนตักนะครับบ่ซั่นหาเทื่อปลาโอ้ย <laughs> ตัวซ้ำนี่แหละพี่น้อง แต้มที่สองเข้ามาแล้วครับ เล็กๆครับ เล็กๆ เดี๋ยวเฮาสิยามรอบนี้เฮาสิ ต้องกลับบ้านนะพี่น้อง มื้อเช้าเฮามาลุยกันใหม่ครับ มาสรุปผลงานยามมื้อเช้าเนาะ ไปครับไป แต้มแรกผ่านไปพี่น้องครับ แต้มที่สอง แต้มที่สองมาถึงแล้วพี่น้อง โอ้สู่หลังเลยบัด อันแน่นอน ว่าสิได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> คือว่าตัวส่ำแขนเนี่ยเนาะ นี่ครับ แต้มที่สองมาแล้ว นี่ครับกดเหลือง โอ้แต่เส้นนี่รู้สึกว่าสิเป็นตัวน้อยเนาะ บ่ใหญ่ปานใดครับ ตัวนี้คือดึงสีหนักๆใหญ่บ่เนาะ สวยๆครับพี่น้อง สวยๆครับ บ่ใหญ่บ่น้อย โอเค ใส่นี่ เฮ็ดกินได้สบายมาก แต้มที่หาครับ งึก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 พี่น้องเห็นนำกันบ่ นี่ครับ โอ้ดึงสายเบ็ดจมยุบยาบยุบยาบเลย มาลุ้นกันครับว่าสิใหญ่สิน้อย โอ้ยบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง เนี่ยครับ ปลารุ่นเดียวเลย บ่ใหญ่ปานใดครับ โอ้ลืมเปิดไฟ <laughs> เป็นปลารุ่นเดียวพี่น้อง มีใหญ่ตัวแรกตัวเดียว นี่ครับ ปลากดเหลือง แต้มที่หาหรือที่หก <laughs> มาส่งดึงควายเถอะเนาะ โอ้ เป็นแต่ตัวเนาะ <laughs> ตัวน้อยๆ บ่คันคักใจพี่น้อง ผมต้องพาพี่น้องมาฝากผลงานแบบ ตามหาบัก โลให้ได้พี่น้องครับ ตอนนี้เอาซ้ำนี้ไปก่อน ถ้าสายสั้นแบบนี้ แสดงว่า มีแต้มพี่น้อง ถ้าสายสั้นแบบนี้แสดงว่ามีแต้มครับ แต่ว่าเราต้องค่อยๆไปครับ อีกหนึ่งผลงาน โอ้ย ปลาอย่างนอนนี่เนาะ ไอ้นี่ล่ะกินเงียผมหล่อนนี่พี่น้องเอ้ย ปลาเสื่อมครับ ปลาเสื่อม เนี่ย ปลานี่ล่ะกินเล่นเงียหล่อนเบิดเนี่ย ว่าเป็นปลาน้ำเงินใหญ่เนี่ยเนาะ <laughs> เส้นนี้ก็ยวบๆครับพี่น้อง จักสิอยู่บันไดเด้อ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราไปบ่อนฮอดครับ มีตัวแน่นอนครับ เสือกโยมปานนี้มีตัวแน่นอน ไปเบิ่งครับมันสิใหญ่สิน้อยครับ ตอนนี้เรายังไปบ่ฮอดพี่น้อง อดใจรออีกสักครู่ อดใจรออีกสักครู่พี่น้อง เนี่ยมาถึงแล้วพี่น้องครับ โอ้ย ตัวใหญ่แท้เนาะ <laughs> โอ้ยมึงปลากดแต่ละตัว ปลากดขี้ดื้อทั้งนั้น เบิ่งพี่น้อง นี่จะรุ่นขี้ดื้อทั้งนั้น รุ่นนี้เอามือไว้ปัญญังพี่น้องเอ้ย ย่ำบานแหเนี่ย มันจะสู้นถือเพิ่น ได้แพ้โลดรุ่นนี้ ปั๊บโลดอะ ดึงเบ็ดบ่แห้งไหม เบาแว้นๆเลยโอ้ย กดขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย ถึงอยากได้ถึงบ่อยากได้น้อยแท้ โอ้ย คืนนี้ของไซเฮาต้องกินแบบนี้ละพี่น้อง ได้จังได้ก็เอาจังซั่นละเอา ครับพี่น้อง สำหรับ ค่ำคืนนี้ ผมก็สิ กลับบ้านก่อนเนาะ กลับบ้านไปหลับไปนอนครับพี่น้อง มื้อเช้า เราจะมาลุ้นกันใหม่ครับว่าสิ มีแต้มอีกจักกี่แต้มสำหรับคืนนี้5-6แต้มที่ได้มากอะบ่ใหญ่ปานใด มีใหญ่อยู่แต้มเดียวนะครับ ค่ำคืนนี้ ค่อนข้างเงียบครับพี่น้อง ผมว่ามันเงียบนะ ปลาบ่สวบบ่หยังเงียบปิดเลย อาจจะเป็นเพราะว่า เขื่อนเขา เร่งปล่อยน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำก็ลงไปเขื่อนหลายแล้วนะครับ นี่ก็เริ่ม เข้าปลายปีแล้ว คาดว่าเขื่อนน่าจะ เร่งปล่อยน้ำแล้วเพื่อจะได้เก็บน้ำ กับฝนรอบสุดท้ายนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้น้ำลงไวนะ พอน้ำลงไวปลาก็ตื่นเต้นครับมันก็สิบ่ค่อยกินเบ็ดจังซี่ล่ะ สิเป็นเงียบๆบ่ค่อยสวบบ่ค่อยหยังปานใด เนาะสำหรับคืนนี้ ก็สิกลับบ้านก่อนนะพี่น้อง ถ้าปลากินดีๆนี่ผมก็อยากอยู่ สอดแจ้งแล้วครับ เพราะว่า เรือผมมันสามารถ เอนหลังได้นะครับเอนหลังได้นอนได้ เขาเอาขึ้นไปจอดบนมันบ่เลิกแห้งนะครับ เราก็สามารถ งีบได้สักพักนึงได้ครับ เรือลำนี้ก็โอเค ก็ตามนั่นครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเฮาคืนนี้ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็บ่หน่อยบ่หลายโอเคนะครับ ประมาณ เกือบโล <laughs> ตัวมันหน่อยพี่น้องได้หลายตัวอยู่มันหนักหน่อย เสียดายมีตัวใหญ่ตัวเดียวนี่ เสียดาย อ่ะบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาแก้ตัวนำหาบักโลให้ได้ครับ สำหรับคืนนี้บ๊ายบายครับพี่น้อง ไปหลับไปนอนก่อนมื้ออื่นเช้ามาเจอกันครับ เช้าแล้วพี่น้องครับ มาเราไปดูเบ็ดเราเลยครับ ว่ามันจะมันไม่มัน ไปพี่น้องครับ ลุย ผมเห็นแล้วนะครับ พี่น้องเห็นคือกันบ่ แต้มแรกเรามาแล้ว เดี๋ยวผมตั้งกล้องดีๆก่อน ภาพชัดเสียงชัดบ่พี่น้อง <laughs> ไม่จอปากเลย มาครับ สำหรับแต้มแรกของเรา เช้าวันนี้ จะได้สักกี่ตัว ดูกันเลยครับ อ๊บ นี่แต้มแรกมาแล้วครับ เดี๋ยวผมเบิ่งกล่องกันนะ <laughs> มันโอเคบ่ โอเค อยากสูงไปจะหน่อยเนาะ เนี่ยตั้งกล้องไม้ก่อนครับพี่น้อง มาแล้วครับแต้มที่2สำหรับเช้านี้ มีไซส์ไหม โอ้ย มันคือเบาๆเนาะ <laughs> โอเคครับ สวยๆ ไซส์โอเค ไม่ขี้เหร่ครับ โอ้ ไปครับ ต่อครับ มาแล้วครับ แต้มที่3สำหรับ เช้าวันนี้ โอเคปลาเสื่อมพี่น้อง นี่ล่ะปลาหมูนี่เราเล่นเงี้ย หลอนเบิด มันบ่ค่อยถืกเบ็ดไหมเป็นหยังวะ เนี่ยครับปลาเสื่อมพี่น้อง ปลาเนื้ออ่อน รสชาติโอเค ตอนนี้บ่ค่อยอันนี้พี่น้องครับ บ่หมันปานใดมาหอนรอบทั้งที่เดี๋ยวบ่ลืมเบิ่งครับพี่น้อง ได้ปลากด <coughs> ปลากดหน่อย 3-4 ตัว ตามนั้นแหละครับมาแบบนี้มันอยู่แล้วโอเคเนาะพี่น้อง ฝากครับอย่าลืม พี่น้องไอ้โอ้ยเดี๋ยว ฝากพี่น้องกด ติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวค่อยมาบูกันใหม่ครับสวัสดีครับ